ท่ามกลางขุนเขาที่สูงเสียดฟ้า มีชายชราก้มหน้าทำงาน ตัดไม้ท่อนน้อยเอามาเผาถ่าน หอบทอสังขารที่ชักร่วงโรย โหยหิว หิวโหย โรยแรง เมื่อดวงอาทิตย์สาดส่องจากฟ้าแผดเผากายาของแกไหม้ดำ ดวงตาสีเลือดของแกแดงกล่ำ มันบ่งมันย้ำถึงความอดทน ค้นหา